สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมา เดินชมไร่ ชมไร่มัน ปลูกทั้งมัน ปลูกทั้งมะพร้าว ฝั่งโน้นก็ เพิ่งมาทำห้องน้ำไว้ ห้องน้ำที่ไร่ เพราะว่าที่ไร่มันโล่งไง ข้างหลังห้องน้ำ ข้างๆห้องน้ำก็ จะเป็นมะกอกน้ำกับมะนาว มะกอกน้ำกับมะนาว ปลูกไว้กิน ฝั่งทางนี้ที่จะปลูกบ้าน นั่นน่ะ ที่จะปลูกบ้านทางฝั่งต้นตาล ไอ้ที่ขาวๆนั้นปลูกมันไว้ก่อน ประมาณ 30 กว่าไร่ ปลูกมัน เนี่ยที่ขาวๆโล่งๆนะมีแต่มัน มันก็ไม่ค่อยได้ราคาหรอก แต่ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าว เลาะๆคลอง คลองน้ำ คลองปล่อยน้ำไหล ไม่ใช่คลองเก็บน้ำนะ คลองปล่อยน้ำไหล ให้น้ำไหลผ่าน ปลูกมะพร้าว แซมแซมมะกอไว้ด้วย จะรอดให้เปล่าไม่รู้ มันแปลงนี้ไม่ค่อยงามหรอก พอขุดแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะเก็บหัวด้วย จ้างขุดเนาะ จ้างขุดก็ตัวไหนที่โผล่เขาก็เก็บ ตัวไหนไม่โผล่เขาก็ไม่เก็บนั่นแหละ มีแต่หัวมัน หัวโผล่ๆอยู่ เราก็ไม่มีเวลาทำเอง ถ้ามีเวลาทำเองเราก็จะทำ เหมือนอย่างเงี้ย มาตัดหญ้าเราก็จะมาทำเอง คนงานว่างๆก็พากันมา ดีกว่าปล่อยเวลาอยู่เฉยๆ ดูดิ หัวมันไม่เก็บ เขาทำให้ก็ประมาณเนี้ย มะกอเพิ่งเอามาลงเมื่อเช้าเนี่ย ตีรถจากกรุงเทพมา เอามะกอมาลงดู เหี่ยว จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ดูสิ ลมตีมัน ถ้ารอดก็ได้กิน ไม่รอดก็ไม่ได้กิน พนักงานตัดหญ้านู่น พนักงานตัดหญ้า พักยกและพนักงานตัดหญ้า เดินทะลุมา เจอบ่อ บ่อน้ำ ก็มีบ่อเดียวนี่แหละ ที่อวดได้อวดดีก็บ่อเดียวนี่แหละ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ กำลังแตก อันนี้คืออะไร เอาเกลือมาโรยมันก็แตกยอดพุ่ง เขียวพุ่ง เวลาน้ำมาน้ำไหลแรงแรง เพราะว่าของเรามันเป็นที่ลุ่มเนาะ น้ำมาทีก็ไหลแรง น่ากลัวมาก บ่อน้ำ ข้างบ่อก็จะปลูกกล้วย ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าว มะพร้าวนี่ปลูกไว้กันตลิ่งมันพัง
เป็นน้ำปลาที่ให้ความอร่อย มีคุณค่าทางอาหาร
พาเพื่อนชม แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์ให้ใบด้วยนะ